สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน
กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ
แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ่งให้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะในช่อง WowSisterToy วันนี้พวกเราก็จะมาเล่นเกม เด้งดึงหันษาโป่งแตกนี่เด้งดึงก็คือเราจะเด้งบนแทรมโพลีนนี่นะคะนี่คือแทรมโพลีน
แทมโพลีน โป่งแตกก็
แล้วก็จะมีลูกโป่งข้างบนแล้วก็มีหมวกด้วยนะคะ
ให้หยิบมาใส่
อ่ะเดี๋ยวเรามาบอกวิธีการเล่นกันเลย วิธีการเล่นนะคะ ถ้าเกิดปานุวิปี๊ดอย่างนี้นะคะ ก็ให้เรานะคะหยิบหมวกจากข้างบนมาใส่นะคะ แล้ว
โดยเวลากระโดดนะคะ ต้องกระโดดตลอดเวลาแล้วก็อย่าทำให้
ห้ามจับหมวกด้วย ห้ามจับหมวก
แต่อย่าทำให้หมวกตกด้วยหมวกตกก็เก็บ
โลก ก็คือต้องกระโดดเจาะลูกโป่งค่ะ เราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ เจาะ แล้วเราก็จะจับเวลาสองนาทีว่าจะเจาะได้กี่ลูกนะคะ
นาที
แล้วแต่คน
ให้เรานับด้วยค่ะเวลาเจาะหนึ่งลูกเจาะหนึ่งลูกก็นับ
โอเค มา
โอเคไปกันเลย
งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยไปไปเช็ดตัวก่อน ไปกระโดดสุดท้ายต้องปิด พี่บางก่อนเลยค่ะ อย่าเจาะจริงนะคะ ชอบ ชอบ test ลอง test ซะหน่อย
หนึ่งสองสาม
โป๊ะ โป๊ะอย่า พี่วาได้เปรียบ พี่วาสูง แต่ต้องกระโดดตลอดเวลานะคะ นี่คือกฎต้องกระโดดตลอดเวลา
อ่าเดี๋ยวคุณแม่จะให้สัญญาณแล้วเริ่มนะคะหนึ่ง สองสาม หนึ่งนาทีกว่าแล้วนะคะหนึ่งนาทีกว่าแล้วนะคะ เวลาเดินแล้วนะคะ
สองสาม สี่ ห้า
แล้ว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  เป็นไง เวลายังไม่หมด นี่
และเกมเด้งถึงงานสาที่สอง
และเกมเด้งดึงหันษาก็เป็นเกมที่สอง นะคะ ก็คือวิธีการเล่นก็จะต้องมีผู้เล่นหนึ่งคนนะคะ จะต้องหาวิธี
กระโดดก่อกวน
ใช่กระโดดก่อกวนนะคะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะจะต้องหาวิธีนั่งลูกเด้งดึงอันนี้ให้ได้นะนี่นะคะ
โดยเราจะจับเวลาคนละหนึ่งนาที
ได้ หนึ่งนาที ถ้าเกิดหนึ่งนาทียังนั่งลูกเด้งไม่ได้นะคะแพ้ไปเล
ก็แพ้ไปเลย
ย เดี๋ยวเรามายิงฉุบกันก่อนเลยนะคะว่าใครจะได้เป็นคนก่อกวนและใครจะได้เป็นคนนั่งนะคะถ้า
โดยคนชนะก็จะเป็นคนเล่นคนแพ้ก็จะเป็นคน
ก่อกวน
ก่อกว นโอเคค่ะ มากระเป๋า
เป่ายิง
แพ้เป็นคน
โอเคไปเลย เย้ ครั้งเกมที่แล้วนะวัน
เขาได้หกลูกพี่วอได้ห้าลูก
แม่จะให้สัญญาณนะคะพร้อมจับเวลาหนึ่งนาที
เดี๋ยวพี่วาจะเป็นคนโยนลูกเด้งขึ้นแล้วก็ปัด
อ่า ใครเป็นคนนั่งคะ
หนู
โอเค
พี่วอคนก็ต้องต้องทำให้ดีที่สุด
เริ่ม เริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม
เอาเลย เย้ ได้แล้
เย้
ว
หนึ่ง
วู้
สอง สาม
โอ๊ย
อ่ะเร็วเร็วค่ะ เร็วค่ะ ต้องนั่งให้ได้นาน โอเค
เรามาสรุปกันนะคะ
สรุปคะแนนกัน
ก็คือเกมที่หนึ่งน้องวาทำเจาะลูกโป่งไปได้ห้าลู
เย้พี่วาได้สี่ลูก
ก เย้ สรุปน้องว่าว่าชนะ เย้
ตบมือตบมือส่วนเกมที่สองนะคะน้องวาได้เท่าไหร่
น้องวาวาทำเวลาไปได้ สี่สิบเก้า วินาที
ส่วนพี่วาทำไปได้ สามสิบสี่วินาท
สามสิบสี่วินาทีแปลว่าพี่ว่าวชนะ
ี ชนะ
เย้ เกมที่หนึ่งน้องวาชนะเกมที่สองพี่วาวชนะ
และสรุปว่าก็เสมอกั
เมอกันไม่มีใครชนะในครั้งนี้นะคะ
น แต่ครั้งหน้าพี่วาต้องเอาชัยชนะมาให้ได้
ค่ะน้องวาวเหมือนกัน
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆวันนี้สนุกไหมเอ
ค่ะเพื่อนๆสนุกกันเอ่ย่แต่ว่าวันนี้พวกเราสนุกมากๆเลย
ย มากเล ยนะคะเพื่อนๆดูคลิปนี้อยู่
นะคะแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แล้วก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องว้าวซิสเตอร์ทอยด้วยนะคะ
subscribe ช่องว้าวซิสเตอร์ทอยด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเกมที่หนึ่งหรือเกมที่สองก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราบ้างนะคะ
ใช่แล้ว
วันนี้พวกเราไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปกระโดดต่อแล้ว ยู ยู สูงไปสูงไปน้องตัวหนึ่งสองสามดึงกระดึงกระดึงกระดึงช้ามากช้ามาก แบบดึงดึงดึงสนุกสนุก
สนุก
อีว่า
สนุกสนุกสนุก
อีว่ากระโดดลอยด้วย สนุกสนุก ดู อีว่าลงมาใหม่ต้องกระโดดออกมา
หนึ่งสอง
อึดชึอึดชึเอาเบา
เพื่อนๆนะ ลืมกดติดตามให้น้องด้วยว่าด้วยค่ะตาปูปูพัดตอนเถอะบ๊ายบาย